เปิดชุดศรีริต้า ร่วมงานแต่ง แคทซอนญ่า สวยผู้ดีไม่กันซีนใคร เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลังจากนางเอกสาวแคทซอนญ่าสิงหานักแสดงสังกัด ช่องมากสีถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปีและเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2566 ก็เป็นฤกษ์ดีที่ทั้งคู่จะจูงมือกันเข้าสู่ ประตูวิวาห์ซึ่งบรรยากาศในงานแต่งของสาวแคทหรูหราอลังการสมกับเป็นงานแต่งในฝันของหลายๆ คน โดยเฉพาะเจ้าสาวที่ สวยงดงามดุจเจ้าหญิงในเทพนิยาย โดยช่วงเช้าจะเป็นพิธีสวมแหวนรดน้ำสัง และในช่วงบ่ายเป็นการฉลองมงคลสมรส ท่ามกลางคนในครอบครัวและบรรดาเพื่อนสนิท ทั้งในวงการนอกวงการที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรัก ในการเริ่มต้นชีวิตคู่ของทั้งคู่อย่าง มากมายทั้งนี้ทีมงานข่าวเองขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะและแน่นอนว่า ภายในงานเองก็มีเล่าคนดังมากมายร่วมงาน ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ทำเอาแฟนๆให้ความสนใจมาก นั่นก็คือนางเอกสาวที่ยังสวยแม้จะลูกหนึ่งแล้ว แต่ออร่าไม่เคยลดหายไปเลยสำริต้าศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชคุณแม่ของน้องกวิน เราจะเห็นความสวยของแม่อยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว s ซริเทเจนเซนแต่ละลุคที่เธอแต่งนั้นสวยสง่าดุจเจ้าหญิงสุดๆ ทำแฟนคลับแห่กดไลค์ให้รัวๆล่าสุด เธอได้ไปร่วมงานแต่งแคทซอนญ่าก้อง พัด บุญยลักษณ์ภายในบรรยากาศงานถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์แต่ละคนแต่งตัวสวย หล่อจัดเต็มสุดๆ ในขณะที่สาวริต้าก็ไม่แพ้ใคร มาในชุดเดรสเกาะอกยาวสีฟ้าปักด้วยลายดอกไม้เล็กๆทั้งชุด เครื่องประดับสร้อยเพชรวิบวับตาแตกสวยสุดๆ จนแฟนคลับชมสนั่นไอจีต้องบอกเลยว่าเลือกลุคได้สวยผู้ดี และไม่กันซีนเจ้าสาวเลยแม้แต่น้อยทั้งนี้เธอและสามีเองเคยออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเกี่ยวกับทายาทคนที่สองว่าพร้อมมีน้องให้น้องกวินอีกคนแล้ว หรือยังก่อน พร้อมแล้วครับก็รออยู่ครับ หัวเราะ สุขภาพของริต้าตอนนี้เป็น ยังไงบ้างริต้า สุขภาพดีค่ะโอเคจริงๆริต้าก็พร้อมนะครับเขามีพี่น้องก่อน ใช่ครับคือถ้าเขามีพี่น้องเราก็ จะได้สอนให้เขารู้จักการแบ่งปันใจเราสองคนอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน ได้หมดเลยครับ แค่ขอให้เขาสมบูรณ์แข็งแรง